สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ สบส คุ้ยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี ข่าวแรกวันนี้ สธ.เร่งฉีดวัคซีนผู้สูงอายุก่อนสงกรานต์ เพิ่มความปลอดภัยเมื่อลูกหลานกลับไปเยี่ยม กระทรวงสาธารณสุขเผย ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของไทยยังเพิ่มขึ้น ขอประชาชนร่วมกันเข้มมาตรการลดการติดเชื้อ พร้อมเร่งฉีดวัคซีนเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะสูงอายุ ที่อัตราการเสียชีวิตสูงกว่าวัยอื่น แนะผู้สูงอายุรีบฉีดวัคซีนตั้งแต่ตอนนี้ เพื่อให้ลูกหลานกลับไปเยี่ยมช่วงสงกรานต์ได้อย่างสบายใจและปลอดภัย ผู้สูงอายุมีการติดเชื้อน้อยกว่ากลุ่มวัยอื่น แต่มีอัตราการเสียชีวิตสูงกว่าหลายเท่า จากข้อมูลพบว่าการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นในผู้สูงอายุ ช่วยลดการเสียชีวิตลงได้ถึง สี่สิบเอ็ด เท่า เมื่อเทียบกับผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับวัคซีน ดังนั้นในช่วงก่อนสงกรานต์ที่ลูกหลานจะกลับไปเยี่ยมที่ต่างจังหวัด ขอให้ผู้สูงอายุจำนวน สองจุดหกเจ็ด ล้านคนที่ยังไม่ได้รับวัคซีน มารับวัคซีนเข็มแรก หากฉีดเข็มแรกแล้วให้ฉีดเข็มสองตามนัด และหากรับครบสองเข็มเกินสามเดือน ให้รีบมารับเข็มกระตุ้นเพื่อให้สงกรานต์ปีนี้ ลูกหลานกลับไปเยี่ยมบ้านได้อย่างสบายใจ โดยลูกหลานต้องฉีดวัคซีนและต้องป้องกันตนเองด้วยเช่นกัน เนื่องจากสงกรานต์ปีที่แล้ว หลายครอบครัวต้องสูญเสียผู้สูงอายุที่ติดเชื้อจากการที่ลูกหลานกลับไปเยี่ยม ข่าวต่อไป สิบหก มีนาคมนี้ รักษาพยาบาลตามสิทธิ์และยูเซปพลัสฟรี กระทรวงสาธารณสุขเผย เริ่มสิทธิ์ยูเซปพลัสสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า วันที่ สิบหก มีนาคม หลังครม.เห็นชอบหลักเกณฑ์เบิกจ่าย ผู้ป่วยสีเหลืองสีแดงตามเกณฑ์ที่สพช.กำหนด เข้ารักษาได้ทุกที่ ส่วนสีเขียวรักษาฟรีที่สถานพยาบาลในเครือข่ายสิทธิบัตรทอง หรือประกันสังคม หรือสิทธิข้าราชการตามสิทธิของตนเอง นายแพทย์ธเรศ กัสนัยรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกล่าวว่า ครม.มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการกำหนดค่าใช้จ่าย ในการดำเนินการผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต กรณีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า หรือยูเซปพลัสแล้ว ซึ่งเริ่มวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โดยผู้ติดเชื้ออาการสีเหลืองและสีแดง สามารถเข้ารักษาในโรงพยาบาลได้ทุกแห่งจนหายป่วย ไม่จำกัดแค่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเหมือนยูเซปปกติ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และหากอาการรุนแรงขึ้น จำเป็นต้องส่งไปยังโรงพยาบาลอื่นในเครือข่าย และไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่หากผู้ป่วยหรือญาติประสงค์จะไปรักษาที่โรงพยาบาลนอกเครือข่าย จะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ส่วนผู้ป่วยอาการสีเขียว จะให้เข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลตามสิทธิ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และหากอาการเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีแดง สามารถส่งต่อไปยังโรงพยาบาลอื่น โดยใช้สิทธิ์ยูเซปพลัสได้เช่นกัน ทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวของข่าวสารแวดวงสาธารณสุข และพบกับรายการ สบส.คุยข่าว รู้ทุกเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ รอบรั้วกรมสนับสนุนบริการสุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข ออกอากาศทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา สิบนาฬิกา ทางทีวีออนไลน์ของกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ดับเบิลยู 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 ดอท เอช เอส เอส ที วี ดอท ที วี สำหรับวันนี้ดิฉันมัชชิมาพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ